เขาเล่น
อยู่ไหนอยู่ไหน
เล่นกันแล้ว
คืออะไรอ่ะไอ้กบ
ที่ไหน
ฮะ
ร้านแลนเขียวคือที่ไหน
กบทำโอ้ยเฮีย
ก็เขาเริ่มสิบพี่
ก็ใช่ไงกูก็กูคิดว่ามึงคุยกับไอริสแล้วสื่อสารกันเรียบร้อยสูตรมันยังไม่เปลี่ยน
ไม่พี่มันบอกมันโดนขโมยรถเนี่ย
โง่ชิบหายเลย
มันบอกว่าชุดบัตรและเยียขโมยรถมันที่ร้านเสื้อผ้าเพราะรถมันลบ
ชุดอะไรอ้าวก็รถลบไง
เนี่ย
ชุดอะไรนะ
ไม่ใช่ไงไม่รถรถไอเล็กของแก๊งเรา
โดนใครขโมย
นี่ไงไอ้บัตรและเยียข้างหน้าเนี่ย
อ่าไหน
เอาพี่พาไปมันบอกเนี่ยหัวชมพูมันบอกว่าหัวชมพูเคเคพี่พี่หารถมาด้วยพี่แลน
มีเรื่องละ
ฮัลโหล
พี่เกตครับ
ครับ
เฟอร์พี่ปล่อยเช่าไปยังอ่ะผมเช่าหน่อยดิ
ยังยังแป๊บนึงนะ
เช่าพี่
ดับแป๊บแป๊บนึงเหรอไหน
เนี่ยชุดบัตรและเยียข้างหน้าพี่เห็นไหม
นั่นน่ะมันตีอยู่น่ะบัตรไล่เยียน่ะเห็นปะน่ะไม่เห็นหรอสีเขียวๆอ่ะ
แป๊บนึง
ไอเอ็กขาวอ่ะพี่ของของพี่หมีเมาอ่ะ
แล้วไหนไออยู่ไหนอะไหนอะคันไหนไอ
ไม่รู้อ่ะ
ไหนมึงมั่วปะไหนกบ
ฮะ
ไปพูดมั่วเสียเสีย
ไหนไออะ
ไอ้ดำมันอะ
นี่เหรอคันนี้เหรอคอยมี
ไม่ใช่มันเป็นสีขาวเป็นสีขาว
แล้วไหนล่ะไอ
โอ้ไม่รู้พี่ลิมบอกมันคำว่าจริง
มั่วละมั่วละขโมยเฮียอะไรไม่เห็นมีรถไอเลย
คนตีน
ฮะผมมาไหมเอ้ยโทษครับพี่ต้าผมมาไม่ทัน
เนี่ยพี่เลส
ตู้หน้าครับตู้หน้าตู้หน้ามีตู้
อะไรเนี่ยพี่ไม่เห็นมีรอยเอ็กเลยพี่เลส
ฮัลโหลไอริส
ว่าไง
คนไหนมาขโมยไอ้ชุดอะไรอ่ะ
ไหนคนไหน
หัวสีชมพูหัวสีชมพู
ไหนแล้วรถอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
อ้าว
แล้วนะตู้หน้าเห็นยังตู้หน้
รถมันลบหรือเปล่าพี่
โอเคครับ
ขอข้ามเลยดิพี่เกต
เอ้ามึงไม่มีใครมีข้าวเลยเหรอเลขอะไร
หนึ่งหกสามห้า
มีป้าหัวสีชมพูลองเอ้ยกบกบ
นี่ไงก็นี่ไงนี่ไงหัวชมพู
ไม่แล้วรถอยู่ไหนมีเอา
ไม่ผมหารถไม่ไม่ผมไม่เห็นมันขโมยต่อหน้า
แล้วมึงมีรูปเหรอ
ผมเออผมไม่มี
เออ
ถ่ายไม่ทันมันแบบก็มันเปลี่ยนอยู่ข้างๆผมแล้วรถมันล้ม
พี่ก็ไปถามมันครับพี่ก็ไปถามมันดิ
เดี๋ยวผมคุยกับมันเอง
เออนะ
เรียบร้อย
ครับครับก็รถ อาร์ เอ็กซ์ ผมเอาไปแล้วอยู่ไหนครับ อาร์ เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ สีขาวอะ
ผมไม่ได้เอาไปนะพี่ผมขึ้นลงก็จอดไปที่เดิมผมก็วิ่งงานรถไปกับเพื่อน
รถอะไรครับ
ผมขึ้นรถมอเตอร์ไซค์มาครับพี่
เขาบอกเขาจอดไปที่เดิมอ่ะ
เนี่ยมาดูรถมอเตอร์ไซค์ผมก็ได้พี่เอาเอารถพี่มาเพราะว่าผมรีบมาเนี่ย
ก็คือรถรถมันล้มหมดทุกคันนะครับตรงนั้นหน้าร้าน
ใช่ครับผมก็วิ่งมาเอารถ
หน้าร้านเสื้อผ้ารถล้มรถล้มหมดทุกคัน
ครับพี่ครับ
มัน
ผมไม่เอาไปครับผมผมเอาขึ้นปุ๊บผมก็ลง
วิ่งวิ่งแวววิ่งแววมอไซค์ที่ไหนครับ
ไอแลนด์ไอ เนี่ยครับ
ไอ
ไอสีเหลืองๆครับ
เดี๋ยวไอ
แลนเหลืองครับ
แลนเหลืองใช่ไหม
แลนบอลเทนครับ
อ่าเดี๋ยวมารอแป๊บนึงนะ ไอลิสลิสมันก็
พี่เก๋าเปลี่ยนเปลี่ยนมีเปลี่ยนมีดดิพี่เก๋า
ยังไม่จบเลย
บอกให้เลิกโดนนะ
เอาเปล่าค่ะไม่ใช่ค่ะ
ฮัลโหลน้อง
ครับพี่
เออไหนมาแลนเหลืองนี่น้องมา ขับตามมา เมื่อกี้มันบอกว่ามันรวนไปหมดเลยนะ มันบอกว่าเอ้ยเอามันไม่ตามมาไปไหนอะ
ไปไหนละ
นู่นเลยไปนู่นแล้ว
ไหนซ้ายเหรอ
ไปขวา นั่นน่ะนั่นน่ะไปนู่นแล้วขวา
ขวาไหน
ขวาเฮ้ย
เนี่ยเหรอ
ซ้ายตรง ออกซ้ายนี้ นี่ไง
อ่ะฮัลโหลน้องไปไหนอะ
รถผมรถชนนะพี่
เฮ้ย
ฮะ
แลนเหลืองมันมาทางนี้เหรอ
ตรงไหนพี่นำเลยพี่
เออ
สงสัยมันต้องไปเป็นศพแบบพี่ลงไปแทงมันดิ
มึงขับตามมาแล้วทำไมถึงมาขวา
ให้พี่ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับ
ฮะ
ฮะเอาไปจริง
ผมเป็นคนเอาไปครับพี่
คุณเป็นคนเต้น
แล้วมึงโกหกทำไม
ตัวส้นตีนเหรอ
ผมกลัวพี่ไงพี่ผมกลัวพี่เกตพี่ที่ผมไปถามซื้อปืนพี่อ่ะพี่ผมขอโทษผมไม่ได้กลัวส้นตีน
กูรู้มันไม่เกี่ยวกันเลยแต่มึงไม่ไม่พูดความจริงอ่ะ
ไม่พี่ผมเคยคุยกับพี่ใช่ไหมแล้วพี่เล่นตู้ไฟกันผมก็กลัวพี่ผมรู้ว่าพี่เป็นใครไงผมก็ไม่กล้าพูดอะพี่
ไม่กล้าพูดแล้วมึงขโมยแล้วมึงขับรถมานี่หนีทำไม
ผมผมขอโทษครับพี่อันนี้ผมขอโทษ
อันนี้อยู่แก๊งอะไรน่ะ
ไม่มีครับประชาชนครับพี่
มันกลัวนะ
ผมมาเล่นตู้ไฟพี่พี่จำได้ไหมผมไปถามซื้อปืนพี่อ่ะ
ผมไม่รู้หรอกมันมีคนมาถามซื้อปืนกูหมดไม่ได้ซื้อปืนกูแล้วมึงทำขโมยรถแล้วกูจะหยุดให้นะ
ไม่ไม่ผมขอโทษได้ไหมพี่ผมขอโทษได้ไหมเอาเอาเงินผมไปแล้วสามแสนได้ไหมพี่ผมมีสามแสน
เหรอครับขอขอดูไอโชว์บัตรหน่อยได้ไหมครับ
โชว์บัตรได้ครับพี่
ไหนคุกเข่าคุกเข่าเขาพี่ขอเช็คหน่อยว่ามีนี่ปะ เมื่อกี้มึงพูดแบบมึงขับรถไปจอดมั่งมากับเพื่อนมั่งอะไรบ้าง
ขอโทษได้ไหมพี่เกณฑ์ผมขอโทษจริงผมรู้ไงผมรู้ว่าพี่แกงใคร
ชื่ออะไรอ่ะเราชื่ออะไร
คุกเข่าคุกเข่า
ผมชื่อทาเก็ตครับพี่ทาเก็ตครับพี่
ล็อกเป้าเลยไหม
ผมผมไม่ผมไม่รู้พี่ผมขอโทษได้ไหม
คุกเข่าให้พี่หน่อย
ผมรวยนะนี่
อ้าวไหนบอกเป็นประชาชนไง
มีบัตรแก๊ง
อ๋ออ๋อผมเพิ่งไปช่วยเขาชิงจะช่วยเขาชิงบ้านพรุ่งนี้ทุ่ม
อะไรครับอะไรครับ
พี่ อันนี้อันนี้ผมเพิ่งเข้าจริงครับพี่ถามเขาได้เลยครับ
อ๋อเหรออันนี้คือมึงอ๋อเหรอ
ไม่ต้องรีบแทงนะ
จริงๆครับอันนี้อันนี้อันนี้
มันอยู่แล้วเร็วเร็วแทงขึ้นรถมา
เองพูดไปเรื่อยเองสับสนเหมือนตอนแรกเลยไม่ใช่ละ
แกงอะไรถามว่าแกงอะไร
ไอ เอส เอ็ม ครับพี่ผมไปช่วยเขาชิงบ้านเฉยๆครับพี่ถ้าผมเลย
ปากมึงนี่มันตอแหลไปขึ้นแม่งเกือบไม่ได้ตัวนะพอสเก็ตขับรถตามมันไม่เจอกูจะงงกับแม่งจริงๆ
กูมึงบอกมึงบอกขวามึงบอกตรง
แล้วผมมองมาทางนี้
เออแต่ดีนะที่มันขับรถชน
โง่ไงไหนเอาตู้นี้ไม่ใช่หรอที่สภาเอาตู้อยู่
ตู้ไหน
ไอสภาเลยจบ
ประเทศมันจะไหนตู้ไหน
ไปหาสภา
เอส เอ็ม นี่คือแก๊งอะไรน่ะชื่อแก๊งอะไรวะ เอส เอ็ม อ่ะ
ซิลเวอร์
สแมดด็อก
ซิลเวอร์อะไรทุกอย่าง
สแมดด็อก
ซิลเวอร์มิดอะซิลเวอร์มิด
เออให้มันพูดดิ
ครับพี่
เอออันนี้แสดงว่าเองก็เพิ่งเข้าแก๊งมาเมื่อวาน
ใช่ไม่เพิ่งเข้าวันนี้เมื่อกี้เลยครับพี่ผมเมื่อกี้เลยครับพี่ผมเพิ่งไปแท็กไอไปอะไรนะไปอีกเมืองนึงเพื่อเช็คเช็คอะไรอ่ะพี่ผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่เคยเล่น
สภามันอยู่
แค่อยากลองเล่นอ่ะผมแค่อยากลองเล่นชิงบ้านอ่ะพี่
มีสภามันต้องมีสภา standby แล้วพี่
ไม่มึงก็เออ
แต่เขาบอกตู้สุดท้ายอยู่ที่เดิม
ฮัลโหลน้อง
ครับพี่
เอาไม่ให้คุยฮัลโหล
ได้ยินไหมครับ
เออได้ยินครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังรีนะครับ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
พี่รถมันเป็นไร
รถมันกากมึงก็ค่อยขับอย่าให้มันหลุดหลุดหลุดไอ้รถมันเด้งเว้ยมันชอบเด้งออกซ้ายออกขวา
นี่ไงสภาอยู่เต็มเลย
แป๊บนึงทิ้งเรื่องไว้ก่อนเดี๋ยวเองค่อยมาเจรจากับพี่แล้วกันสภาปะครับ
ใช่ค่ะ
สภาอันนี้เขาเขาเขาอยู่แก๊งอะไรไม่รู้อ่ะเขาขโมยรถแก๊งผมอ่ะ
ขโมยที่ไหนครับ
ร้านเสื้อผ้าครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะ
มันโกหกเป็นตุเป็นตาแม่งตอแหลที่หายเลยเฮียแต่ก็ไปแก๊งเล็กนิดเดียวเอง
ไม่แล้วทำไมมันมาสะดุดแล้วมันมาไอ้ขอโทษพี่อะ
อะไรนะ
พี่มาสัมภาษณ์เอา
จะมาขอโทษเหรอ
ก็มันไปอยู่ดีก็สะดุดแล้วก็มาขอโทษยอมรับ
ก็มันหนีไงจังหวะมันหนี พอมันหนีเสร็จแล้วมันโลกมันโลกแล้วมันชนพอมันชนเสร็จมันก็มันก็แบบไอ้เหี้ยกูชนแล้วอ่ะกูโลกแล้วอ่ะแล้วจังหวะแบบไอ้เหี้ยเขาตามกูได้อ่ะ อันนี้มันชุดคือเขาเรียกชุดอะไรนะชุดที่มันไปอยู่อะ
อะไร
อะไรคือชุดบัตรไลเดียวอะ
พี่ไม่นี้นะพี่การ์ตูนไง
ตัวการ์ตูน
อ๋อ เฮีย
ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจุบเขาให้แล้วกัน
อ่ะพี่พี่ไม่ใช่พี่ต้าอันนี้ของพี่ต้าคืออีกเรื่องพี่
อันนี้เรื่องเรื่องของครับพี่
อ่า อ่าใช่
ครับว่าไงครับซื้อเพนเพิ่ม
ไอ้มันนี่เลยน้อง เสียงมันสะท้อนจังวะ
ครับพี่ครับ
มานี่ดิมานี่ดิ
ตรงไหนครับพี่
เนี่ยตรงนี้ไงมึงจะไปไหนล่ะ
ครับพี่ครับ
เออ แล้วทำไมถึงถึงขโมยถึงพูดเป็นตุเป็นตาเป็นเรื่องเป็นราวอะไรขนาดนั้นนะ
ผมอันนี้อันนี้ผมยอมรับผิดอะไรครับพี่แต่ว่าผมอ่ะคือเพื่อนโทรมาบอกว่าจะไปเล่นอันเนี้ยกันนะครับพี่ ผมก็ไม่รู้ผมไม่เคยเล่นนะครับพี่ผมก็เลย
ไม่เคยเล่นแต่มึงมีมีดแล้วนะ
ใช่ครับพี่ผมเพิ่งขึ้นนี่แหละพี่ขึ้นตอนนี้มันมีของมีของมาขายเนี่ยครับ
ว่าไงว่าไงเอ่ยมามาเฉลยเฉลยเลยเดี๋ยวไม่มีเวลา
เองแค่ซวยขึ้นรถผิดคันเว้ย
ใช่ครับผมขอโทษได้ไหมพี่ผมผมน่าจะมีฟอนไซต์ในตู้ให้พี่ฟรีเลยได้ไหมพี่เกต แลกกันเลยพี่ ฟอนไซต์มีอันหนึ่งพี่ให้เลยได้ไหมพี่เรื่องนี้จบเลยเพราะผมไม่อยากให้เขาตัวผมจะไปช่วยเขาชิงบ้านนี่เจ๊
ก็เข้าใจแต่ว่ามานี่ก่อนนะเดี๋ยวมาคุยกันตรงนี้ได้ไหม
พี่เอาฟอนไซต์ไปเลยพี่ผมให้เลยเอาผมให้จริงผมมีในเดียงเดียวเลยในตู้ พี่อะนะนะพี่ไปไปคุยตรงนู้นเถอะพี่มานี่
เป็นที่อะไรคุยโดนกูไม่ได้ไงมันเป็นยังไง
กลัว
กลัวที่อะไรก็คุยตรงนี้
เอางี้อ่ะพี่ตาเขาอยู่เขายังไม่ตัดสินให้กูตีหรอกกูไม่มาตีมึงหรอกน้อง
พี่เอาไอ้พอไซต์เลยพี่ไป
เงียบก่อนแต่ถ้ามึงไม่เงียบกูจะตีมึงแล้วน่ะ
โอเคครับ
คือยังไงไปทำอะไรเขาเอาให้เราพูดเองดีกว่า
ผมผมยอมรับผมคือช็อตผมจะไปเล่นกิจกรรม
เอาไอ้เล่าเล่าตั้งแต่แรกอ่ะเล่าตั้งแต่แรกเลยยันจบแล้ว
คือผมไปเปลี่ยนเสื้อครับไปเปลี่ยนเสื้อเพื่อไปเล่นกิจกรรมสภาเลยครับ
อ่าชุดเขียวเห็นแล้วล่ะ
ครับแล้วแล้วรถผมลบ แล้วเพื่อนผมก็โทรเร่งมาครับพี่ โทรเร่งมาแล้วรถผมลบผมก็เลยเจอรถผมก็เลยเอามาเลยครับก็เป็นรถพี่เขาครับผมนี่
เดี๋ยวครับแป๊บ
นึงนะขโมยรถรถเขา
ครับครับพี่
เอ้ยมีแก๊งเปล่า
ผมครับมีครับเพิ่งเข้าเมื่อกี้เลยครับ
สวยเลย
เอางี้เอางี้เอางี้ไหนไหนเล่าตั้งแต่ขโมยรถเสร็จแล้วพี่ไปตามเองที่ตู้ไฟที่เล่นไฟได้ไงต่อ
ผมผมโกหกพี่เขาว่าผมผมจำเสียงพี่เขาได้ว่าผมเคยขอซื้อปืนผมไม่กล้าตอบความจริงครับ
โกหกว่า
ผมโกหกว่าผมผมไปหาเพื่อนครับ
เออแล้วให้ขับรถมาที่แลนเหลืองที่เองบอกเองวิ่งมา
ใช่ครับพี่
อ่าแล้วพอให้ขับมาแล้วเองทำไง
ผมผมผมหนีครับพี่
เออหนีแล้วแล้วแล้วทำไมถึงหนีไม่รอด
ผมขับรถโง่ครับพี่
อ่าขับชน
ครับพี่
พอพี่มาถึงแล้วไงต่อ
ผมโกหกทุกอย่างเลยครับพี่
เออก็ยอมรับความจริงตรงนั้นเลยใช่ไหม
ครับครับพี่ ผมขอชดใช้เป็นฟอนต์ไซส์อันหนึ่งได้ไหมพี่
คุยกับเขาให้ลงไม่เกี่ยวไปคุยเคสพาไปคุยไปแล้วแต่เคสเลย อาเคสจะตีก็มาบอกเลย อะไรตามนั้นเลย
ไหนเองเองเองไม่ได้ดีน้องมา
ครับพี่ครับครับพี่ได้ครับพี่
แต่มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกจริง
ครับพี่
ฮัลโหลน้อง
ครับครับพี่
จริงๆก็แก๊งแก๊งแก๊งมีกี่คน
ผมไม่รู้เลยพี่ว่าผมเพิ่งเข้าเมื่อกี้อะครับพี่อันนี้สาระเลยไม่ได้
สักห้าสิบใบพอละไม่เยอะหรอก
โอ้โหตายตาพี่ไม่ไหวพี่ผมผมผมเพิ่งเข้าเมื่อกี้เองนะพี่ผมจะสร้างปัญหาเขาให้เขาไม่ได้อะพี่เอาฟอสไซด์ผมไปได้ไหมพี่
ไม่ได้เลยมึงสร้างมาแล้ว
ผมขอโทษพี่
ให้ให้เลือกให้เลือกห้าสิบใบหรือจะเอาร้อยใบให้เลือกแค่สองช้อย
งั้นพี่เอามีดผมหายได้ไหมครับผมไปเก็บไม้ให้
เฮีย
ได้ได้
ออกมีไม้มีดด้วย
ครับพี่
นั้นนั้นเอาไม้หายดีกว่า
โอ้พี่
พูดทำไม
พี่พี่ผม
เนี่ยมองมึงได้คือจะเอาสองมึงขออะไรอีก
เอาก็ได้ครับพี่เอาไปเก็บไอ้เนี่ยบัตรประกันให้ก็ได้ครับ
ก็คือไม้แล้วก็บูฟ้าโอเคปะ
ไม้อย่างเดียวไม่ได้หรอพี่
อ๋ออันนี้ต่อรองเหรอ
โอ้พี่ไม่มากันได้ได้พี่เอาไปไปตู้ก็ได้
ไม่เป็นไรน้องงั้นเอามาห้าห้าแสนก็พอละ
โอเคครับพี่
แต่ห้าแสนแล้วที่หลังอย่าหาขโมยรถใครเขาอีกนะ
ครับอันนี้อันนี้ขอโทษครับพี่อันนี้อันนี้ผมขอโทษจริง
ได้มารถแก๊งพี่ด้วย
อ๋อครับครับพี่
เอาง่ายๆถ้าเองคุยตั้งแต่แรกว่า เออผมขโมยจริงไม่โกหกกันอ่ะคุยหน้างานพี่รถลบผมมาเล่นกิจกรรมสภาพี่ขอโทษด้วยคือมันจบจริงๆมัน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 น่าจะถ้าเป็นแก๊งอื่นมันโดนไปแล้วแต่นี่เห็นเป็นเองเออเข้ามาช่วยเขานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่อยากจะอะไรแต่ที่หลังห้ามโกหกนะรู้ปะยิ่งโกหกเรื่องมันยิ่งแรงนะ
ห้ามหนีด้วย
พี่ผมกลัวไงพี่ผม
กลัวแล้วถ้ามึงกลัวมึงไม่น่าขโมยรถเขาอ่ะแค่นั้นเอง
อ๋อครับผมรีบอ่ะขอโทษครับ กดเงินให้ก่อนครับพี่เดี๋ยวมันจะลบมันจะ
มี ใครได้กดเคสมาหรือเปล่าครับ
น่าครับคนนั้นครับ บอกพี่ตา พี่ตาครับ
เคลียร์ลงป่ะหรือว่าต้องตี
ไม่ไม่ไม่ตีผมเอาแค่ห้าแสนพอสั่งสอนพอแค่นั้น
โอเคโอเคครับผมไปไปไปตู้ไฟต่อ
ได้ได้ครับทันเหรอพี่ต้าสองนาทีนะ
ครับ ไม่รู้ก็ก็ต้องไปดูไม่ทันก็ต้อง
พี่พี่เลขอะไรครับพี่
เลขหนึ่งหกสองหนึ่งอ่ะกูถามมึงอีกทีนึง
ขอบคุณมากเคสขอบคุณมากนะอุตส่าห์นี่น้องใหม่
ครับพี่ตา หก
ครับพี่
หนึ่งหกสองหนึ่งอันนี้ถามอีกรอบหนึ่งนะห้ามโกหกนะมึงเพิ่งเข้าแก๊งวันนี้หรือเปล่า
ครับพี่เพิ่งเข้าเมื่อกี้แล้วก็เพิ่งไปอีกเมืองหนึ่งเพื่อไปอะไรนะไปไปเอาแท็กอะไรไม่รู้
หนึ่งหกสองหนึ่ง ถ้ากูเช็ครายชื่อมึงอยู่ในแก๊งนานแล้วมึงโดนหนักนะ
ครับพี่เช็คได้เลยครับพี่
โอเคหนึ่งหกสองหนึ่งน้อง โอเคจ่ายบินหมอด้วยน้อง
โอเคครับเท่าไหร่ครับหมอ
อันนี้เรากดเคสมาใช่ไหมคะ
อยากให้พี่โตเกียวไอ้ปะไอ้ลิฟมาใครไอ้กบไปแล้วเหรอไอ้กบไปนี่หว่า คือ
พี่เกศขอข้าวหน่อยหนึ่งสี่หนึ่งเก้าหนึ่งสี่หนึ่งเก้า
โอ้ย เรียกอะไรนะ
หนึ่งสี่หนึ่งเก้าขอข้าวหน่อย
สวัสดีครับผมมีสองไหล่หนึ่งคอเพราะผมมีไหล่มากกว่าคอเลยหล่อมากกว่าใครเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวเมีย
มีไหล่มากกว่า
ผมว่านะถ้าจังหวะนั้นมันไม่ขับชนนะมันหายนะมันหายเลยแหละ
หล่อเชี่ยล่ะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกแก๊งก็เรา มันไม่ใช่แก๊งที่เราที่มันอยากมีปัญหากับเราจริงไงโก แต่ถ้าแก๊งที่มันแหลมกับเรามาเมื่อไหร่แล้วมันพลาดอย่างนี้นะกูไม่ปล่อยหรอกแค่นั้นเอง
แก๊งนั้นหน่อยไม่ได้ เอาแม่งเลยแหละ
อืม
แต่ว่าผมมารู้อยู่แล้วมีแก๊งอ่ะแต่ว่า
เออ
อ่าเนี่ยนะฮะ
อ่ะเอาง่ายๆกูคำนวณดูว่าการที่รถลบอ่ะแม่งไม่ถึงแบบหนึ่งนาทีแล้วมึงอ่ะ ที่ไอริไปเปลี่ยนเสื้อผ้ายังไงก็ไม่ถึงยังไงก็ไม่ทันแต่มึงมาทันอ่ะมึงไม่ได้วิ่งจากร้านเสื้อผ้าไปตรงนั้นแน่นอน
มันหาเว้ย
เออมันไม่ทันกูเลยพาไปที่ไปดูรถไง
ไม่ผมว่าเป็นคนเดียวที่อยู่บนรถด้วยเพราะว่าผมรู้ว่ามันจะลบ
แต่มึงฟังนะมันฉลาดนะมันฉลาดนะมันไม่ได้ขับไอเซเว่นไปนะ ไอเอ็กอะมันไม่ขับไปนะมันไปเปลี่ยนนะมันคือแบบมันเป็นโจรนะโจรดีนะ
รออะไร
เออรอบคอบนะมันเอารถไปจอดที่แลนด์แล้วมันก็เอารถไปนะ
ไปเกมตรงไหนไปเกมตรงคิดจะหนีแล้วชนเหรอ
ฮะ
แต่ผมเข้ามาเจอแต่อะไร
เออกูก็เหมือนกันอ่ะมาเจอกันหลังรีเข้ามาด้วยนะ
สวยสวยพี่เกตไม่ได้เล่นซ่อมไฟนะแต่
เออได้ห้าแสนเออ เออจริงๆเอาไปแบ่งคนละแสนได้นะ เออเดี๋ยวค่อยไปแบ่งคนละแสนก็ได้นะ ประเทศมันก็จะ เฮ้ยกูไม่ได้วิ่งเลยโอ้ไม่ได้วิ่งเลยลีเนี้ย จริงนะเว้ยเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ โหรู้งี้น่าจะไม่เอาไว้นี่กว่าหน้าให้มันจกเอาแคปมาส่งสักร้อยเม็ดแคปเออะไรเงี้ย